สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บทวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ สิบ มีนาคม ทุกๆคู่สามารถติดตามได้นะครับที่ช่องบอบีทสองสลึงเพื่อไม่พลาดในทุกๆคลิปสามารถกดติดตามกด Subscribe เอาไว้ได้เลยนะครับ ไปกันที่ศึกลีกเอิงของฝรั่งเศสครับเป็นเกมระหว่างลีลเปิดบ้านพบโอลิมปิกลียงเริ่มเตะเวลาตีสามตรงลีลเป็นทีมอันดับหกในศึกลีกเอิงนะครับตอนนี้พวกเขาห่างจากพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่หกคะแนน จุดแข็งคือเกมในบ้านครับเล่นได้อย่างแข็งแกร่งตอนนี้ก็ไม่แพ้ใครมาสิบสี่เกมในทุกรายการนะครับ แมตช์ล่าสุดเนี่ยออกไปเยือนลองส์นะครับแล้วปรากฏว่าเสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยในเรื่องของตัวผู้เล่นไม่มีปัญหาเลยนะครับตัวหลักอยู่กันครบครันนะฮะจะขาดผู้เล่น big name แค่คนเดียวนะฮะนั่นคืออดัมอูนัสที่ยังมีอาการบาดเจ็บส่วนที่เหลือเนี่ยเต็ม steam เลยนะครับพร้อมลงสนามกันทั้งหมดโดยเฉพาะกองหน้าตัวเก่งนะครับอย่างโจนาธานดาวิดซึ่งฤดูกาลนี้ซัดไปแล้วสิบหกประตูในลีกและเป็นดาวซัลโวอันดับสองของลีกอยู่นะครับวันนี้ก็พร้อมที่จะล่าตะข่าย อีกหนึ่งคนที่จะให้จับตามองเลยนะครับนั่นก็คือเรมี่กาเบล่านะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ชื่อเสียงโด่งดังอะไรครับแต่ฤดูกาลนี้เป็นหัวใจสำคัญของแนวรุกลีลจริงๆเลยนะครับในช่วงยี่สิบเกมที่ผ่านมาในทุกรายการเนี่ยทำไปหกแอสซิสต์กับสี่ประตูตอนนี้ถือว่ากำลังฟอร์มฮอตสุดๆครับนี่จะเป็นกุญแจดอกสำคัญนะครับในการทะลุทะลวงแนวรับของลียงเข้าไปสร้างโอกาสให้กับเจ้าถิ่นนั่นเองข้ามไปดูฝั่งโอลิมปิกลียงกันบ้างนะครับ ฤดูกาลนี้ผลงานไม่ดีครับอยู่อันดับสิบมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกุนซือนะครับปีเตอร์บอสทำทีมในช่วงต้นซีซั่นล้มเหลวครับก็เลยให้ทางโลลองบลองครับก้าวขึ้นมารับตำแหน่งคุมทัพโดยปัจจุบันลียงเนี่ยอยู่กลางตารางแล้วก็ยังมีแต้มตามหลังพื้นที่บอลยุโรปอย่างบอลยุโรปถ้วยเล็กยูโรป้าเนี่ยถึงเจ็ดคะแนนด้วยกันความหวังยังพอมีครับเพราะว่าฟอร์มช่วงหลังเนี่ยดูดีขึ้นมา โดยเฉพาะเกมเยือนนะครับไม่กลัวใครเลยนะฮะเล่นได้อย่างดุดันมากขึ้นเจ็ดนัดหลังสุดออกไปเยือนคู่แข่งในทุกรายการเนี่ยแพ้แค่นัดเดียว ปัญหาของโลลองบลองคือตัวผู้เล่นนะครับที่มีอาการบาดเจ็บเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นตัวหลักหลายรายนะครับอเล็กซองลากาเซตบัวเตงรวมถึงกุสโต้เนี่ยซึ่งเป็นแกนหลักของทีมหมดสิทธิ์ลงสนามแน่นอนนะครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บ แต่ยังคงมีตัวสำคัญอย่าง มาแซงกักเล่นะครับซึ่งวันนี้จะเดินเกมกลางสนามฤดูกาลนี้ทำไปห้าแอสซิสต์ในขณะที่โกลงแตงโตลิโซก็พร้อมลงเล่นเช่นเดียวกันนะครับและที่ขาดไม่ได้คือรายานชากี้นะครับซึ่งฤดูกาลนี้ก็ทำไปอีกสี่แอสซิสต์นะฮะกับสามประตูวันนี้ก็พร้อมที่จะลงสนามเช่นกันส่วนแนวรับยังคงมีนิโคล่าตายาฟิโกและเดยันรอฟเลนเหมือนเดิม ราคาเปิดมาให้เจ้าถิ่นลีลเป็นต่อลียงอยู่ที่ครึ่งลูก หากดูในอดีตเนี่ยลีลเนี่ยเป็นของแสลงของลียงมาโดยตลอดเลยนะครับก่อนที่โลลองบลองจะเข้ามาคุมทัพเนี่ยปรากฏว่าลียงไม่ชนะลีลมาสิบสองหนหลังสุดที่พบกันนะครับแต่นับตั้งแต่โลลองบลองเข้ามาเนี่ยก็ปรากฏว่าสามารถหยุดสถิติอันเลวร้ายลงได้นะครับด้วยการดวลกับลีลของเปาโลฟอนเซกาในสองหนหลังสุดปรากฏว่าลียงไม่แพ้เลยนะครับและเป็นการชนะหนึ่งเกม ถึงแม้ในเรื่องตัวผู้เล่นจะขาดนักเตะตัวสำคัญดาวซัลโวประจำทีมอย่างอเล็กซองลากาเซตไปนะครับแต่เชื่อว่าด้วยหมากการเล่นแผนการเล่นเนี่ยไปต้านกับลีลได้สนุกแน่นอนครับกับราคาครึ่งลูกบอลออกได้สามหน้าจริงๆนะครับหน้าเสมอเป็นไปได้มากที่สุดคู่นี้แนะนำให้รองไปที่โอลิมปิกลียงครับ ไปกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับที่สนามสตาดิโออัลเบโตปิชโกสเปเซียเจ้าบ้านครับเปิดถิ่นรับมือกับอินเตอร์มิลานเริ่มเตะเวลาตีสองสี่สิบห้านาที เจ้าถิ่นกำลังดิ้นรนหนีตกชั้นนะครับตอนนี้อยู่เหนือโซนตกชั้นอยู่สามคะแนนเท่านั้นผลงานช่วงหลังแผ่วสุดๆไปเลยครับ ตอนนี้นี่ไม่ชนะใครมาแปดเกมในทุกรายการนะครับก็แบ่งเป็นเกมเซเรียอาถึงเจ็ดเกมด้วยกันนะครับที่ไม่พบกับชัยชนะเลยอย่างแมตช์ล่าสุดเนี่ยมีโอกาสดีเลยครับเพราะว่าเจอกับทีมอย่างเวโรนาแถมเล่นในบ้านตัวเองต่างหากผลสุดท้ายครับปรากฏว่าเสมอไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ เล่นต่อหน้าแฟนบอลตัวเองในช่วงห้าเกมหลังสุดเนี่ยยิงประตูไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับ ฤดูกาลนี้ใช้กุนซือไปแล้วสามคนนะครับโดยคนล่าสุดตอนนี้ก็คือเลโอนาร์โด ซัมปริซี่นะครับเพิ่งเข้ามาคุมทีมได้สองเกมปรากฏว่าเสมอทั้งสองเกมเลย ปัญหานักเตะตัวหลักบาดเจ็บหลายรายก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ แกนหลักอย่างจาโคโปซาร่าบาสโตนี่ซิโมเน่โจนาธานเนี่ยหมดสิทธิ์ลงสนามให้สเปเซียในวันนี้เช่นเดียวกับเจโรนโซสรวมถึงวิกเตอร์โควาเลนโกนะครับก็ยังคงต้องเช็คความฟิตว่าจะได้ลงสนามหรือไม่ กระดูกสันหลังของทีมที่ขาดไม่ได้เลยคือเมดี้บูราเบียนะครับซึ่งวันนี้พร้อมที่จะปักหลักอยู่กลางสนาม ขยับไปดูความพร้อมของอินเตอร์มิลานครับตอนนี้เป็นทีมอันดับสองในเซเรียอาฤดูกาลนี้ลุ้นแชมป์ยากนะครับโดนนาโปลีทิ้งไปไกลแต่ถึงกระนั้นสิ่งที่ต้องโฟกัสจริงๆคือพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับถึงแม้จะอยู่อันดับสองแต่พวกเขานำหน้าทีมในกลุ่มยูโรปาลีกแค่สามคะแนนเท่านั้นเพราะฉะนั้นทุกแต้มยังมีความหมายต้องเน้นสุดๆอินเตอร์นอกบ้านซีซั่นนี้คือจุดอ่อนเลยนะครับแข่งสิบสองเกมนอกถิ่นตัวเองในเซเรียอาชนะไม่ถึงครึ่งนะฮะชนะแค่ห้านัดเท่านั้นและที่สำคัญคือหนักแพ้ด้วยครับพอแพ้เท่าชนะเลยนะครับ อย่างแมตช์ล่าสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งคือการไปเยือนโบโลญญาปรากฏว่าอินเตอร์แพ้ไปเลยนะครับศูนย์ต่อหนึ่งแต่ถึงกระนั้นในเกมล่าสุดเนี่ยได้เฝ้าถิ่นตัวเองแล้วก็เอาชนะเลเช่ได้สองต่อศูนย์วันนี้ไปเยือนสเปเซียครับแล้วหลังจากนี้จะมีเวลาพักอีกแค่สามวันก่อนจะไปเยือนปอร์โตในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโปรแกรมค่อนข้างจะชุกแล้วนะครับสำหรับทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานของซิโมเน่อินซากิ สภาพทีมถือว่าพร้อมครับไม่มีปัญหาอะไรให้น่ากังวลใจเลาตาโรมาร์ติเนสโรเมลูลูกากูดีมาโก้คาดว่าจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงทั้งหมดครับตรงกลางก็จะมีเฮริกมาคิตายานชันฮาโนกลูรวมถึงนิโคโลบาเลล่าด้วยนะครับแนวรับยังคงมีอาเชบีและเดฟรายเป็นหัวใจสำคัญ ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นบอลถูกกฎหมายต่างประเทศเปิดราคาให้อินเตอร์มิลานบุกไปต่อสเปเซียอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่ง บอลคู่นี้ค่อนข้างจะแพ้ทางอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะว่าอินเตอร์มิลานเจอสเปเซียสามหนหลังสุดเนี่ยอินเตอร์มิลานชนะเกินสองประตูมาโดยตลอดมาเจอกันหนนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับเพราะว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยก็ดูจะดีกว่าในทุกๆเรื่องแต่ถึงกระนั้นจุดที่น่าจะพิจารณาจริงๆเลยก็คือเรื่องของการกินแต้มต่อของอินเตอร์มิลานที่เป็นจุดที่ค่อนข้างจะผิดปกติเลยนะครับ ฤดูกาลนี้อินเตอร์มิลานออกนอกบ้านแพ้แต้มต่อเนี่ยเกือบจะเป็นอันดับสุดท้ายของลีกเลยนะครับ พูดง่ายๆคือออกนอกบ้านเสียตังค์ยับครับ สิบสอง เกมที่ออกไปเยือนคู่แข่งปรากฏว่ากินแต้มต่อหรือได้ตังค์แค่ สาม เกมเท่านั้นจุดนี้น่าเป็นห่วงครับ เชื่อว่าเกมนี้เนี่ยมีสิทธิ์ออกอีรอบเดิมครับ ชนะ หนึ่ง ประตูและเลิกกันมีสิทธิ์สูงจริงๆ ประกอบกับสเปเซียเป็นบอลหนีตกชั้นและเล่นในบ้าน เชื่อว่าเกมนี้ไม่ง่ายสำหรับอินเตอร์มิลานครับ กับราคาที่เปิดมาลูกควบลูกครึ่งดูแล้วไม่ขาดครับ เชื่อว่าเกมนี้อินเตอร์มิลานจะทำได้แค่เฉือนชนะเท่านั้น แนะนำให้รองสเปเซียเชื่อว่าแพ้แค่ หนึ่ง ประตู เพื่อไม่พลาดในทุกๆคลิปนะครับ สามารถกดติดตาม Subscribe ช่องบอบีทสองสลึงเอาไว้ได้เลยนะครับ